มากันที่ท่านโฆษกของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับก็ได้เปิดเผยนะครับหลังครบรอบสองปีรัฐประหารครับว่ารัฐบาลนั้นมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนทุกด้านนะครับพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศไปตามโรดแมพครับ พันเอกวินไทยสุวารีครับโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวถึงกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรคเพื่อไทยวิพากษ์วิจารณ์ต่อการทำงานของคสช.และรัฐบาลนะครับในโอกาสครบรอบสองปีรัฐประหารครับว่าตั้งแต่แรกที่เข้ามานอกจากได้แก้ปัญหาอย่างรุนแรงของคนในสังคมโดยเฉพาะการใช้อาวุธสงครามกันมากในชุมชนเมืองและการละเมิดสถาบันแล้วรัฐบาลและคสช.ยังดำเนินการแก้ปัญหาปากท้องและภาพรวมเศรษฐกิจอย่างเป็นระบบทั้งระยะสั้นและระยะยาวและมีการดำเนินการทุกๆมาตรการที่จะเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเต็มที่และสามารถตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่ทำไปมีอะไรบ้างดังนั้นเชื่อว่าการวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนอาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเพื่อมาทำลายความน่าเชื่อถือทางด้านเศรษฐกิจเพราะรัฐบาลคสช.นั้นได้ดำเนินการไปหมดแล้ว พันเอกวินไทยนะครับยังกล่าวอีกครับว่ารัฐบาลและคสช.ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครแต่สิ่งที่ทำก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงดังนั้นสองปีที่ผ่านมาจึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าคสช.และรัฐบาลได้ดำเนินการในสิ่งที่ควรจะทำมาอย่างเต็มที่ทั้งการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันการแก้ไขปัญหาสังคมการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์การแก้ไขปัญหาแรงงานเถื่อนให้เข้าสู่ระบบไม่ให้ใครไปแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบการจัดระเบียบการขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถแท็กซี่รถจักรยานยนต์การปราบปรามผู้มีอิทธิพลส่วนการสร้างความชอบธรรมทุกฝ่ายนั้นก็ต้องทำจะต้องสร้างความชอบธรรมให้อยู่ภายใต้กลไกกระบวนการยุติธรรมเป็นไปตามหลักสากลไม่ได้ตัดสินกันเอง โฆษกของคสช.นะครับยังกล่าวถึงกรณีที่มีการอ้างว่าเศรษฐกิจไทยติดลบด้วยนะครับว่าไม่เป็นความจริงเพราะแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะยังชะลอตัวแต่เศรษฐกิจไทยนั้นมีอัตราการขยายตัวต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันโดยไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นเศรษฐกิจขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง มากกว่าสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไม่ได้ติดลบอย่างที่มีผู้มีวิพากษ์วิจารณ์นะครับ